สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ปุ๊จะมาสอนวิธีการคัดลอกลิ้งค์เพื่อ อ่าเอาลิงก์ เฟซที่เราโพสต์นะคะ ไปให้เพื่อนๆ หรือว่า พ่อทีมแม่ทีมช่วยกันคอมเมนต์นะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่โพสต์ของเรานะคะ ที่เราโพสต์ไป แล้วเราต้องการจะได้ยอดไลค์หรือว่ายอดคอมเมนต์นะคะ
แต่ผมบอกได้เลยว่าผม
พี่ปุ๊จะยกตัวอย่างอันนี้ก็คือให้เรามากดที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ โพสต์ ทีนี้มันจะขึ้นว่าเมนูคัดลอกลิงก์ค่ะ จากนั้น เราก็ ไปที่ห้องแชทนะคะ เข้าไปที่ห้องแชท ไหนเอ่ยห้อง แล้วเราก็มาที่ ช่องพิมพ์ข้อความนะคะ กดวางค่ะ กดแช่ไว้ วาง ก่อนที่เราจะส่ง จะส่งลิงก์ ให้เราแนะนำนิดนึงว่าลิงก์ที่เราต้องการให้คอมเมนต์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่างของตัวอย่างของเพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ ฝากดันให้หน่อยนะ ฝาก ทุกคนด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ อันนี้พี่ปุ๊ยกตัวอย่างนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย พอเวลา เพื่อนๆเขาเข้าไปคอมเมนต์ พอกดลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเป็นไปที่พาไปที่ลิงก์ของเพื่อนนะคะ เราก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้เลย อันนี้พี่ปุ๊ลองคอมเมนต์ไปแล้ว ยังไงก็ฝากตัวแทนใหม่ไว้ด้วยนะคะ